จิตใต้สำนึก เป็นตัว run เบื้องหลัง วิธีการวิธีคิด วิธีที่สมองไปหา มันเกิดขึ้นจาก auto run ของจิตใต้สำนึก ความเชื่อประหลอดทางการเงินของคุณ ที่คุณถูกปลูกฝังมา สนามเงินเราเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในท้องของมารดาเรา0 ถึง 7 ขวบ คุณสังเกตดูดีๆว่าปัญหาการเงินที่ซ้ำๆเดิมๆ ถ้าคุณมีปัญหา มันจะเป็นปัญหาซ้ำๆ เป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆแบบนั้นนะคะ หมายถึงว่าจิตเรามันบันทึกแบบนั้น สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องโปรแกรม NLP จิตคุณใหม่ ในด้านการเงิน ตอนแรกมันเหมือนกับความเว่นเวอร์ มันจะสงสัยว่าเวลาที่คุณโปรแกรมว่าคำโปรแกรมคือคำยืนยัน แต่บางคนที่ยืนยันไม่สำเร็จทำไมยืนยันมาเป็นเดือนเป็นปี แล้วมันไม่เกิด ในแบบที่คุณ affirm เพราะที่จริงแล้วอ่ะ มันคือความเชื่อเราค่ะ เศรษฐีมันต้อง aff ไหมคะเขาต้อง affirm ไหมว่าฉันรวย เพราะเราจะได้ในสิ่งที่เราเป็นปกติ normality ของคุณ สิ่งที่มันเป็นปกติของคุณ คุณเป็นอะไรคะปกติวันนี้เป็นคนจนไหมคนจนเนี่ยจนทาง mindset นะคะ คุณเป็นคนขาดแคลนไหมสิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ ใต้สำนึก จะเชื่อก็ต่อเมื่อเราต่อเนื่อง ซ้ำๆคือพลังของการตัดสินใจ ฉันคือ ฉันคือคำนี้ทรงพลังมาก เขาบอกว่าคำนี้เป็นคำที่ทรงพลังในจักรวาลนี้มากเลย ฉันคือคนรวย ตอนนี้อาจจะยังไม่รวย เราคือ creator ไงคะผู้สร้าง เราเชื่อว่าเรา success ไม่ได้ โอเค เสรีในจิตของเราที่พระเจ้ามอบให้คือ ไร้เงื่อนไขค่ะ เจ้าเป็นได้ในทุกสิ่งที่เจ้าอยากเป็น คุณบอกว่าคุณล้มเหลว เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจ เป็นคนที่เป็นเซลล์ก็เป็นบ๊วยเซลล์อะไม่ใช่ top sales การกระทำคุณก็จะเป็นบ๊วย ก็จะสงสัยว่า โอ้ชีวิตนี้เกิดมาคงเป็นเวรเป็นกรรมเพราะอะไรคะอำนาจสูงสุดคือความเชื่อคุณไง คุณเชื่อไปแล้วอะว่าคุณเป็นบ๊วยเซลล์อะคุณจะเป็น top sales ได้ยังไง เพราะฉะนั้นโปรแกรมใหม่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตาม โลกภายในคุณ เชื่อจำไว้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่โลกภายในคุณเชื่อ โลกภายนอกมันไม่มีทาง ที่จะเป็นอย่างอื่นได้ คุณเชื่อว่าคุณเป็นคน success ภายนอกมันจะสะท้อนมาค่ะที่ถึงบอกไงว่า ต่อเนื่องมากพอ จนมันเป็นตัวคุณอะจนคุณปล่อยวางกับผลลัพธ์อะค่ะปล่อยวางกับผลลัพธ์ มีเป้าหมาย แต่โฟกัสที่ขบวนการ หรือที่คนสำเร็จหลาย ๆ คน บอกว่า enjoy the process เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่โฟกัสกับเป้าหมาย เพราะมันยังไม่เกิดใช่ไหม สมมติเราโฟกัสเป็นตัวเงิน หรือเป็นบ้าน เป็นรถ ที่เราใฝ่ฝัน แต่มันยังไม่มา คนที่มันไม่ได้อะคนที่เหนื่อย เมื่อไหร่จะมาวะ หาวิธีการ หาเงินช่องทางไหนดีวะ อะไรที่เขาว่าดี เอามา แล้วก็ผลลัพธ์เราก็จะรู้สึกว่า มันไม่ใช่ เพราะอะไรคะ เราไม่เชื่อ เมื่อเราไม่เชื่อ จิตใต้สำนึกเรามันก็ยังจะเชื่อในแบบเดิมๆ เมื่อเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ แต่ความเชื่อเรายังแบบเดิมอะรากเราไม่เปลี่ยนไง เราเปลี่ยนแค่วิธีการ มันเลยไปติดแหงกเพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราโปรแกรมจิตใต้สำนึก คุณจะแพ้จิตใต้สำนึกเสมอนะความเชื่อของคุณเนี่ย จิตใต้สำนึกคือความรู้สึกที่มันทับซ้ำจิต คือความรู้สึก ใต้คืออดีต อดีตที่คุณซ้ำๆทับๆถมๆ เป็นเรื่องราวเป็นเหตุการณ์ ที่มันเป็นอารมณ์ส่วนลึก นั่นแหละ มันคือจิตใต้สำนึกเรา เป็นคนแบบไหนอะวันนี้ดรโจดิเพนซ่านะคะ บอกว่ามนุษย์เนี่ย จะเป็นตัวตนแบบที่เขาเป็นเลยตอนอายุ 35 ปี